สมาคมธุรกิจไทยซานตงพร้อมร่วมมือกระทรวงแรงงานสร้างความปลอดภัยในการทำงานดึงกลุ่มทุนจีนตั้งโรงงานในพื้นที่ EEC กว่าหมื่นล้านบาทครับนายสื่อต้าถัวนายกสมาคมการค้าการส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจไทยซานตงผู้ดูแลด้านกฎหมายให้กับนักธุรกิจชาวจีนที่มาลงทุนในประเทศไทยบอกว่าปัจจุบันนะครับนักธุรกิจจีนส่วนใหญ่ศึกษากฎหมายแรงงานของไทยจากหนังสือและแปลไทยเป็นอังกฤษเป็นจีนเท่านั้นครับ
包括工厂安全生产这块儿，想通学不了泰语，也不会听泰国的话。那么如果泰国的这个语言。
ถ้าเกิดว่าเราได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงแรงงานในการอบรม แล้วก็ไปอบรมตัวต่อตัวถึงโรงงาน มีการ ร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นผลดีเป็นอย่างมากทำให้ธุรกิจเหล่านี้โรงงานเหล่านี้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเชิงปฏิบัติการค่ะ
นายสื่อต้าถัวให้ความเห็นผ่านล่ามสาวว่าเมื่อนักธุรกิจและนักลงทุนชาวจีนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายการลงทุนและกฎหมายแรงงานมากขึ้นนักธุรกิจจีนก็จะสนใจมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนั่นหมายถึงธุรกิจตั้งแต่หลักล้านถึงหลักหมื่นล้านเชียวนะครับ
เนี่ยเล็กสุดอะล้าน2ล้านบาท แต่ใหญ่สุดเนี่ยประมาณ300ล้าน US ก็ประมาณ 13,000 ล้าน ไม่ว่าจะเป็นพวกรถไฟฟ้าต่างๆ ที่เราบริการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าไอออนหรือว่ารถไฟฟ้าต่างๆ ที่อยู่ในเมืองไทยที่เราเห็นหลาย ๆ แบรนด์นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นไฮเออร์เป็นต้นที่เพิ่งลงทุนล่าสุดเนี่ย13,000 ล้านบาทนะคะ ก็เป็นลูกค้าของทาง สำนักงานกฎหมายของเรา
ช่วงถามแรงตอบแรงแล้วคนไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการลงทุนของชาวจีนครับ
让我们的泰国的劳动者能够感受到中国的科技，感受到中国的和泰国的中泰一家亲的这种管理的。
ถามว่าพวกเขามาถึงแล้วพวกเขาให้งานอะไรกับคนไทยบ้าง ให้งานค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าไม่ใช่มาแค่ระดับชั้นแรงงานเท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วยังนำเทคโนโลยีมาด้วย ในประเทศจีน มีคำนึงบอกว่าจะสอนคนให้มีการทำกินได้ไม่ใช่เอาปลาให้กิน แต่ต้องสอนเขาตกปลา
เฉพาะที่สมาคมธุรกิจไทยซานตงที่นายสื่อต้าถัวดูแลอยู่มีสมาชิกที่มีสินทรัพย์รวมๆกันมูลค่ากว่าล้านล้านบาทหากเม็ดเงินนั้นไหลมาลงทุนในประเทศไทยจะช่วยสร้างเศรษฐกิจในประเทศไทยช่วยคนไทยมีงานมีรายได้ช่วย upskill มีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับเจ้านายปูนปูน